Happy Holiday ค่ะทุกคน
วันนี้ตาจะพามาดูช่วงวันหยุด holiday ของที่นี่กันนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวัน Thanksgiving พอดีเลยทุกคนเคยได้ยินกันไหม เขาเรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้าค่ะ เป็นวันที่ชาวอเมริกันเนี่ยเขาจะรำลึกขอบคุณพระผู้เป็นเจ้านะคะ ส่วนมากวันนี้เขาก็จะอยู่บ้านแล้วก็ทานอาหารกับครอบครัวกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ตาอยากมาเห็นมากๆ ก็คือพาเหรดบอลลูนค่ะ ซึ่งพาเหรดนี้เนี่ยจัดโดยห้างเมซี่นะคะ เขาบอกว่าพาเหรดเนี่ยปังมากตอนแรกตาจะไม่มาเพราะว่ามันตื่นเช้ามากเลย แต่เพื่อนบอกว่ามันปังต้องมาเห็นไอตาก็รีบมากัน พาไปดูบรรยากาศกันค่ะ สนุกสนานมากๆเลย
ตอนนี้ตาอยู่ที่มหานครนิวยอร์ก ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงวันหยุดของที่นี่นะคะ ไอตาเนี่ยออกมาเดินเล่นข้างนอกพาเพื่อนๆดูว่าบรรยากาศวันหยุดปลายปีของที่นี่เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายก่อนอื่นตอนเช้าจะพาไปดูพาเหรดก่อนเลยนะ แต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีเพื่อนมาด้วยค่ะ เย้
JACKTITUS. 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 Jack. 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 Titus. Jack. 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 Titus.
เย้ นิวยอร์ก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 
คือเราเจอแจ็คกันมาหลายทริปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาสเวกัส
เออโผล่แล้วหนึ่งอ่าอีกสอง
แอล เอ นิวยอร์ก ไม่จบวันนี้เนี่ยแจ็คบอกแต่ว่าที่นี่มีพาเหรดที่ยิ่งใหญ่
ต้องมาดูใช่ต้องมาดูที่ห้ามพลาด
เออ เป็นพาเหรดของห้าง
ห้างเมซี่
เออ เรียกว่าเป็นแบบงานใหญ่ของปีแต่ก็เลยรีบตื่นเช้ามาดูเลยเดี๋ยวตอนนี้ต้องรีบไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวพาเหรดจะเริ่มนะคะ ไปเจอกันที่พาเหรดเลยค่ะ เย้ มีสายไหมขายด้วยทุกคนเหมือนงานวัดบ้านเราเลย คนเยอะมาก <laughs> คนเยอะมาก แล้วฉันเหมือนเป็นหลุมอะที่แบบอย่างเงี้ย
ขี่คอม้า
กูจะไม่เห็นอะไรอะ ทุกคน อันนี้คือไก่เตอร์กี้ค่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก น้องคือตัวใหญ่มาก ไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณอยู่ข้างหลังคุณจะไม่เห็นเพราะว่าบอลลูนใหญ่มาก เธออันนี้คืออะไรอ่ะ ลูกนัดเหรอ แต่มันเหมือนถุงยางที่ดึงออกมาแล้วนิดนึงอ่ะ ทุกคนคนเยอะมากใหญ่มาก แล้วก็มันเป็นช่วงแบบว่าเทศกาลใช่ไหมคนก็จะแบบ happy เฮฮายืนเต้นกันคือแบบดีมากช่วงเทศกาลคือแบบเลิศมาก แต่ขออย่างเดียวของกระเป๋าอย่าหาย
น่ากลัวมาก
กอดไว้เลย
น่ากลัวมากจริง
<laughs> เป็นสิ่งเดียวที่ที่ขอไว้นะคะ เนี่ยคนสวยเขาก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นอะไรกัน อยากเดินบ้างอ่ะ ถ้าเราเดินเราต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์แบบนั้นนะเขาคัดเอาหน้าตานะ
เพราะว่าต้องสวยจริง ไม่งั้นไม่ได้เดินเชียร์ลีดเดอร์นะ
ใช่ ไม่งั้นได้เดินเป็นแบบตัวต้นไม้อ่ะ ที่แบบปิดหน้า
ใส่มาสคอตปิดหน้าให้หมด
ใช่ <laughs> นี่ Baby Boss นะคะ กรี๊ดดังอะไรขนาดนั้นนะ ช่วงหน้าเทศกาลคนมันจะมีความสุขแบบแปลกๆ บางคนก็เต้น แต่บางคนถึงขั้นกรีดร้อง ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มีความสุขหรือว่าเขาอาจจะโดนเออโดนปล้นหรือหรืออยู่หรือเปล่าแต่เราอ่ะไม่ไม่เข้าใจเลยไม่ได้ไปช่วย
โดนเหยียบโดนปล้น
เหมือนเจ้าขุนทองปะ <laughs> แต่ไม่ใช่จ้า <laughs> แต่คล้ายๆบ้านเรา
นะครับ
ทำไมเขาไม่ทำให้มันยืนอ่ะทำไมเขาต้องให้มันนอนคว่ำอ่ะ <laughs> เขากลัวว่าถ้ามันยืนเดี๋ยวจะมองไม่เห็นส่วนหัวมั้งเขาก็เลยให้มันนอนนอนแบบถลาถลามาเหมือนซูเปอร์แมน มีลูกบอลโบลิ่ง แรงอีกแรงอีกย่ออีกย่ออีกแล้วเอ้ยเอ้ยแรงอีก บิวบิวบิวพี่เขาเต้นแรงอีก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 เหมือนเวลาเราบิวเพื่อนมาไปเที่ยวอ่ะ ทุกคนมินเนี่ยนมันถือกล้วย แล้วตรงกล้วยก็มีคนด้วยนะดูสิ มันถือทั้งกล้วยทั้งคนอ๋อมันถือคนที่ใส่ชุดกล้วย เป็นคนใส่ costume ชุดกล้วย ปิกาจูจ้าปิกาจูหน้าหนาว มีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยนะจ้าวัน ทุกคนต้นคริสต์มาสนี้น่ากลัว การที่เอาคนขึ้นไปยืน แล้วก็โบกไม้โบกมือมันน่ากลัว เธอ มันไม่ได้เออเหมือนอยู่ในนรกแล้วแบบช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย มันน่ากลัว
แอบหลอนอยู่นะอันเนี้ยนี่ถือว่าเป็นการจบขบวนพาเหรดอย่างสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่ามีซานต้ามาแล้ว ส่งต่อสู่เทศกาลคริสต์มาสนะครับ
ขบวนสุดท้ายแล้ว นี่นะคะ ความเป็นจริงเวลาช่วงเทศกาลคนมาร่วมงานเยอะ ขยะก็จะเต็มไปหมดอะทุกคน โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว บรรยากาศช่วงหน้าเทศกาลคนก็จะเยอะมากนะคะ แต่ตอนนี้mission ของเรายังไม่หมดไอตาจะพา <laughs> ไอตาจะพาแจ็คนะคะ
เอ้ mission ของเราคือ
จะพา
mission เก็บขยะที่พื้นนะครับตอนนี้
ไม่ใช่
<laughs>
จะพาแจ็คไปเล่นไอซ์สเก็ตเออ
เออ เดี๋ยวดูเลย
บอกเลย ช่วง holiday ที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดังมากปลายปีนิวยอร์กมันจะมีลานไอซ์สเก็ตไม่รู้ผุดมาจากไหน มันก็จะผุดกันขึ้นมา เราจะไปเล่นไอซ์สเก็ตกัน
อ่า
โชว์ลีลาอลังการ
เดี๋ยวดูเลยขาเดียวหมุนยิ่งกว่า Disney on Ice
ที่ สุดเราไปเจอกันที่ลานไอซ์สเก็ตกันเลยค่ะ
<laughs>
เย
เย้
โอ้ยเมืองแห่งตึกทุกคนนิวยอร์กไปทางไหนก็มีแต่ตึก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 เต็มไปหมด
ฮัลโหลเลย
ช่วงใกล้สิ้นปีที่นิวยอร์กเนี่ยอาจจะได้ยินกันมานะคะว่าเขามีลานไอซ์สเกตใช่เลยเขามีเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้ที่จะลองไปดูลองไปเล่นกัน เย้
มาถึงแล้วค่ะ
มาที่แล้วครั บ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาใส่รองเท้ากันนะคะทุกคนรองเท้าก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนโลหะอย่างนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าไอตาเอาไซส์มาถูกไหม เดี๋ยวลองใส่ดู
เดี๋ยวมาลองกันเลย
Oh, alright.
Does it fit?
It fits, it fits, yeah. Does it fit?
Yes, perfect fit.
Okay. You got it?
All right, you got it?
I got it.
So easy.
All right, now we got the shoes on. How
I'm ready.
how do you feel?
I'm ready.
Are you ready?
Super ready. Yes.
Oh yeah, oh yeah. Okay. Right now we can walk a little bit. We can stand. It's fine. Let's see when we get on the ice.
That's right.
<laughs> You think you're okay?
We don't even move nowhere.
Okay.
<laughs>
Let's just walk slowly.
Okay.
Okay. Let's just walk slowly. Slow but sure.
<laughs>
Baby, can you give us some tricks about it?
Yeah. Okay, okay. So if you look at your feet, you gotta push outside like this. It's not like walking where you take a step forward.
Oh,
Instead, pull your, pull your foot out to the side like this a little bit.
like this? Oh, like this, like this,
And then, yeah, yeah, like that.
this.
Not too far, just a little bit.
All right.
And it will give you also more stability. If you stand like this, it's not as stable. But if you stand like this, it's a little more stable.
Oh, okay. Okay.
All right, and then you push. You push out to the side.
I think I got it. <laughs> I think I got it. Oh, yeah.
Yeah, good, good.
Oh my god. <laughs> Do I look crazy?
Yes.
ไหนลองปล่อยมือดูแจ็ค เอ้า ทำไมแจ็คทำได้แล้ววะ How can you do it?
เออ ชี้ได้อยู่นะ เบรกครึ่งแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายสบาย
ชิวๆใช่ไหม
ชิ วๆชิวๆคุณล่ะเป็นยังไง
อีคนยืนเนี่ย ยืนแบบโอ้โห คนถ่ายคือจะยืนไม่รอดแล้วนะ
ดูขาตัวเองค่ะ ดูขาตัวเอง
คนถ่ายจะยืนไม่รอดแล้วนะ
มันเหมือนจะสบายสบายแต่มันเหนื่อยนะ จริงๆ มันเกร็งแบบทุกส่วนเลยอะ
น้องต้องเก่งทั้งตัวเพื่อให้ขามันอยู่
แล้วเราแบบคือตั้งใจมากสมองเราห้ามคิดเรื่องอื่นเลยอะเราต้องแบบอย่าล้ม
เออใช
อย่าล้ม
่
อย่าล้มอยู่อย่างเงี้ยตลอดอะ
แต่ไม่รู้ว่าคนที่เขาเล่นเซียนๆเขาจะแบบเก่งเหมือนเราหรือเปล่านะ อาจจะแบบปล่อยใจจอยๆ
เขาน่าจะปล่อย เขาน่าจะเหมือนแบบเหมือนเดินเล่นอะ
ปล่อยใจจอยๆปุ๊บ
จอยจอย
จังหวะซิทคอมเวอร์
มันจอยเกิน
อุ้ยอีกหนึ่ง
รถล้มเยอะ
ขอให้เราไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะ
คือถ้าเด็กล้มมาบางทีเด็กเหมือนแบบ เวลาล้มมันไม่พังเท่าเราไงเวลาเราล้มอ่ะเราแบบกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซ่อมยากใช่ไหม
เออมันซ่อมยากมันแบบผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะเป็นยังไงกันต่อ อาชีขาแล้วหนึ่ง
ลืม เดี๋ยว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 
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้เราออกจาก rink แป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำความสะอาด rink น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวให้เรากลับมาใหม่ เราจะได้เอาเวลาตรงนี้ไปเบรกไป
พักเหนื่อย
พักนะคะ โอเค
How was it so far?
อ่ามัน
Um, it was it was alright. I think we actually did better than we thought.
Yeah.
We thought that we probably gonna fall.
Yeah, but not yet.
Not yet.
<laughs>
I didn't say that we didn't fall, but not yet. So the first round, we just learn how to do it,
Yeah.
and then we gonna improve our form.
And we're gonna go more faster and faster.
<laughs> Faster, faster, faster.
Yeah, and and look professional. I don't
Don't don't say that yet.
<laughs>
<laughs>
We'll see, we'll see.
Cross finger. <laughs>
Okay, Mister Nevada. Yeah,
ยังได้อยู่
yeah,
ขอให้หน้าไม่ลงก็พอ
keep up. โอเค ล้มแบบไหนก็ได้แต่หน้าห้ามลง โอเคนะคะ
เสียวมาก เป็นไงไอตาได้เวอร์นี่นี่กลัวเวอร์จริงเก่งสุด
จริงเหรอ เป็นคนขี้กลัวเหรอ
เป็นคนขี้กลัวกลัวหน้าลง
อ๋อ แต่คุณไปเที่ยว阿拉สก้าไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ แต่มาเล่นไอซ์สเก็ต
กลัว
กลัว
กลัวจริงเหงื่อแตกแบบในตัวคือแบบเหงื่อแตกหมดเลยเออกลัวมากจริงกลัวไม่รอดแล้วไอตารู้สึกไงดูโปรมากครั้งแรกจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ <laughs> จริงๆอ่ะเคยเล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบโปรเคยเล่นแบบไถเพนกวิน
อ่ะ อ่ะ อ่ะแล้วตอนทักมาชวนแจ็คเดี๋ยวมาเล่นการไอตาก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครั้งแรกอ่ะยังไง
ตอนนั้นน่ะเช่าเช่าเพนกวินไถแบบเด็กเลย แต่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็น่าจะพอไหวแต่จริงๆใช่ใช่จริง
มันจะรู้ step ใช่ไหมถ้าแพนกวินเริ่มจากแพนกวินอะเวลาถ่ายปะ
ๆ มันมันก็จะรู้ step นิดนึงแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ในเรื่องความทรงตัว แต่มันจะได้ step อะไรอย่างงี้แต่แต่ว่าก็ก็ไม่
อ่ะ แกงหนึ่งนี่ไงชวนมาเล่นแกงหนึ่ง
หลอกเพื่อน เฮ้ยเราเล่นครั้งแรกเหมือนกันแก
<laughs> ไม่เป็นไรครั้งแรกเหมือนกันล้มล้มด้วยกันเป็นไงล่ะ
เออ เออ ก็รู้สึกว่าแบบหน้าหนาวนิวยอร์กมันก็ต้องมาเล่นไอซ์สเก็ตปะวะบรรยากาศแบบ holiday ใช่
เนาะเขาไม่ได้เปิดตลอดใช่ไหม
ก็เลยต้องมาลองสักหน่อยจะลงจะล้มก็ให้มันเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ครั้งนี้เอาอีกไหม
ไม่เอาละไม่เอาละค่ะทีเดียวเลิก
อ้าว
ขอลองที่เป็นแบบว่าที่ไม่คนไม่เยอะอ่ะหนึ่งคือคนเยอะแล้วแล้วกลัวเวลาเบรกอ่ะจริงๆ
เออ ใช่เวลาคนมันมาปาดหน้าแล้วมันก็จะไปชนกันบาง
หรือถ้าเราไปเร็วเกินเราจะติดคนข้างหน้าแล้วนี่ไม่รู้ว่าเบรกยังไงไง
ใช่ก็เลย
ล้มเลยค่ะ
ก็เลยล้มชิง
การเบรกคือเอาตูดไปลงไปเลยจ้า
ชิงล้มเองไปเลยจ้า
<laughs> เดี๋ยวไปเล่นกันต่อป่ะ
ปาปาเหลือเวลาอีกนิดนึงไปต่อให้มันได้ค่ะ
อ่ะชนีไปก่อนละกันกระเทยกลัว
ได้เลย
นี่นะครับมี แม่สาวเราไม่รอดแล้วนะครับ ได้ไหม
ล้มจริง
ได้ไหม
ล้มจริงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มได้เริ่มได้แล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยอ่ะล้มเลย
เขาขอเข้าตรงกลางวงหน่อย
อ่า
พอชีลมแล้วชีพับเพียบเลยจ้าสาวหวานเวอร์
เรียบเลยจ้า เพราะว่าเดี๋ยวหวอออก
<laughs> ต้องรีบปิดใช่ไหมพอไปตรงกลางแล้วความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ตรงกลางมันแต่ตรงกลางมันเร็วอ่ะ เพราะว่าพอเรา turn แล้วมันมันระยะวิ่งมันไม่เยอะ
วงมันแคบแล้วด้วยคนมันแบบต่อๆกันเร็วๆใช่ไหม
ใช่วงมัน ใช่ใช่แต่ก็ก็โอเค สนุกดีโชคดีว่าล้มไม่แรงก็ไม่มีอันตรายค่ะ
เอาอะไรลงเวลาล้มมาในหัวคิดอยู่ว่าเอาอะไรลง
คิดว่าเอาตูดลงแต่คงจะแบบพยายามจับจับเบาๆเพราะเวลาเราจะล้มมาเราจะรู้ตัวใช่ไหมล่ะ
ว่ามันทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่มันจะไม่แบบปักไปเลย เราจะรู้ว่าอากูละกูเอาแล้วเริ่ม
มาแล้วกูมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ายังไง
ไป
ไป เต้นางได้
ล้ม
ไม่ได้
ล้มจริง
ไม่ได้ดีใจเลย
ยิ่งกอดกันยิ่งล้ม เอาล่ะไอซ์สเก็ตเป็นยังไง
โคตรเหนื่อย ดูเหมือนเย็นๆชิวๆโคตรเหนื่อยจริงๆเออเหมือนสไลด์ถ่ายถ่ายถ่ายดูแบบชิวๆ
<laughs> มันเหมือนแค่เดินแบบช้าๆเนาะ เออ แต่ข้างในเนี่ยเหงื่อออกเยอะมาก
เหนื่อยมากแต่สนุกถามว่าสนุกไหมสนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ดี
เออ เออได้ล้ม
ได้ล้มเออได้ล้ม
ได้ล้มได้เลอะ
ได้ล้มได้ตูดเปียกจนถึงตอนนี้ยังตูดเปียกอยู่เลย
เออ วันนี้พวกเราก็เอาบรรยากาศ holiday ของที่นี่มาฝากกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง Thanksgiving แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสแล้วก็จะเป็น New Year ก็จะเป็นช่วงหยุดยาวของฝรั่งมีกิจกรรมที่ทำเยอะแยะมากมายนะคะ
คริสต์มาสแล้ ว
ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอกันนะคะ วันนี้พวกเราไปแล้ว บ๊ายบา
บายบาย
ย
เดี๋ยว
ฮะ
มีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างหนึ่ง
อะไร
ถ้าอยากรู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อะไรอายตา เขาบอกว่าช่องเนี่ย ช่องแจ็คเนี่ยเล่นใหญ่อยู่แล้ว
ฮะ
อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์อะไร กดติดตามช่องผมเลยไปดูต่อ อี พี สองว่าคืออะไรนะครับ
เออ โดนเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับเหรอ
เซอร์ไพรส์กับขอเอาคืนบ้าง
อ่า โอเคได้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 
เดี๋ยวไปดูกัน <laughs>
If you wanna be loved, just be yourself. อุ๊ยอุ๊ย
การเบรกที่ดีคือชนไปเลยจ้า
อุ๊ย อย่าไปทำของเขาพังนะ
การเบรกที่ดีคือชนขอบอย่างเดียวพุ่งให้ชน
ปึ้งไปเลยเออ
ชนให้หมด